ครับสวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi สัญจร Channel ครับพี่น้อง อามือนี้ Naihoi สัญจรพาพี่พาน้องมาที่บ้านโพนทองตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัยครับจังหวัดศรีสะเกษครับอ่ะหลังจากห่างหายกันไป เกือบอาทิตย์ครับพี่น้องอ่ะมือนี้กลับมาพบมาพ้อกันครับพี่น้องมือนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งของสวยๆงามๆใหญ่ๆครับพี่น้องนี่เอาเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่ครับ ใหญ่ๆครับ ความสูงร้อยห้าสิบเส้นทุกตัวครับพี่น้องแล้วกระท้องทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่ะรวมไปถึงจะมีรุ่นน้อยครับพี่น้องคุณอ่ะนี่ครับพี่น้องเหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi สัญจรทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดกันเลยครับ ครับคุณพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้กลับมาพบกับพี่ป๋องคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
กติกายังเหมือนเดิมเนาะครับคุณพี่เนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับทุกอย่างครับ
อ่าพี่น้องกติกาเด้อ ซื้อทองกับคอกเพิ่นหนึ่งตัวได้หนึ่งสิทธิ์ครับรุ่นทองจับแจกสิ้นปีครับพี่น้อง หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งตัวเด้อพี่น้องเด้ออ่ะก็คือทองหนึ่งสลึงสามเซน
อย่าโหดเดียว
แล้วก็มีอ่าจักรยานแล้วก็หม้อหุงข้าวครับพี่น้อง
งัวลูกดูดูบ่ใครลูกงัวปานใดงัวลูกดูดู
อ่ะมื้อนี้มี งัวแม่ทองสี่แม่เนาะพี่เนาะ
งัวแม่ทองสี่แม่กับลูกเจี๊ยบสองตัว
อ่าแล้ว แล้วก็มีนี่ครับไซเล็ก
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ
เบบี้ครับพี่น้องนี่อีกสองตัวครับพี่น้องอ่าเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องอ่าไปเบิ่งรายละเอียดของงัวเลยครับพี่น้อง อ่าตัวนี้เป็นตัวแรกเนาะคุณพี่เนาะ
ครับตัวแรกสูงร้อยหกสิบ
อ่าพี่น้องท้ายร้อยหกสิบเด้อพี่ดอกเด้อ
เอามาเปิดไม้มาเปิดไม้ครับ
เอามาเปิดไมค์ครับพี่น้องตัวนี้เพิ่นตรวจทองมาแล้วเพิ่นเปิดให้พี่น้อง เพื่อความสบายใจครับพี่น้อง อ่า ผสมเจ้าช็อกโกแลตครับพี่น้อง ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งครับอ่านี่พี่น้องเด้อ ผสมสามสิบมีนาครับพี่น้องอ่า ได้จักจักเดือนกับพี่นี่
เดือนกว่าสิเขาสองแล้วครับ
อ่า เดือนกว่าจะเข้าสองเดือนก็คือวันที่สามสิบอ่า เดือนนี้เด้อพี่น้องเด้อจะเข้าสองเดือนครับ อัลตราซาวด์เรียบร้อยเนาะคุณพี่เนาะ
แมนแมนเราประกันทุกอย่างครับยกถอน
รับประกันทุกอย่างทุกอย่างเนาะครับเนาะอ่านี่พี่น้อง
ที่ของที่โค
เป็นงัวไซส์ใหญ่ครับพี่น้อง ความสูงร้อยหกสิบพี่น้อง อ่าเบิ่งจุดเด่นนี่พี่น้องบ่ต้องเว้าถึงครับ ความใหญ่โครงสร้างครับพี่น้อง ใหญ่ครับพี่น้อง ยาว กระดูกกระเดี่ยวดีครับพี่น้อง อ่านี่
เออ
ตัวแรกของคอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
มันวะ ยางชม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 เลยพี่น้องคนเบิ้ง
อ่านี่เบิ่งพี่น้องโอ้ยความใหญ่ เบิ่งเอาพี่น้อง
แข้งขาดีครับเรียบร้อยเรียบตีงามครับ
นี่ความใหญ่ หนาลึกครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมผมพาเบิ่งถ่ายเพิ่นนะพี่น้อง อ่านี่พี่น้องเบิ่งกกหางพี่น้อง ลำโตแผ่นหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ความสวยความงามสำหรับตัวนี้ครับ ตัวแรกครับ
ท่านกับท่านนะครับท่านกับท่าน
นี่พี่น้องเบิ่งกกหาง โอ้ยใหญ่ครับแต่ว่าเครื่องนี่อยากอมเด้อพี่น้องเด้อ
น้อยนึงครับน้อยเดียว
น้อยเดียวครับพี่น้องอ่าแจ้งพี่แจ้งน้องเพื่อความสบายใจตำหนิบ่มีเนาะคุณพี่เนาะ
บ่มีครับบ่มี
บ่มีตำหนิอ่าพี่น้องเบิ่งน้ำไตน้ำลาง สวยงามครับนมซีแข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้เรื่องโครงสร้างบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง ประกันท้องประกันตำหนิให้พี่น้องทุกอย่างครับพี่น้องสำหรับตัวนี้ อ่ะตัวแรกของคอกเพิ่นคุณพี่ตัวแรกห้องไว้หลายปานใดเนาะ
ห้องเจ็ดสิบสามครับ
อ่าพี่น้องเจ็ดหมื่นกับสามพันพี่น้องเบิ่ง
ท่านกับท่านนะครับท่านกับท่านครับมันใหญ่แห้งนะครับ
งัวสูงร้อยหกสิบพี่น้องเปิดเจ็ดหมื่นสามพันบาทครับ
แบ่งปั้นครับแบ่งปั้นแบ่งปั้นเด้อพี่น้องแบ่งปั้นเด้อครับ
คุณพี่ตัวนี้ตัวแรกเนาะไอเพิ่นได้ลูกตัวแรกเนาะ
สาวท้องแรกครับ
อ่าสาวทองแรกพี่น้อง
ทับอยู่นะผมเองครับตัวนี้ผมก็ทับเองครับ
อ่าเจ็ดหมื่นกับสามพันบาทครับพี่น้องอ่าใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อทองเดือนกว่าครับตัวแรกของของเพิ่นครับพี่น้องเจ็ดหมื่นกับสามพันบาทครับ อ่าพี่น้องตัวแรกผ่านไปครับมาเบิ่งตัวที่สองพี่น้องอ่า ตัวนี้เป็นงัวไซส์ใหญ่สูงยาว เหมือนเดิมครับพี่น้องสำหรับคอกเพิ่นคัดเข้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมครับพี่น้อง อ่าตัวนี้ความสูงเท่าไหร่คุณพี่
ตัวนี้ความสูงร้อยห้าสิบสี่บวกครับ
อ่าพี่น้องความสูงร้อยห้าสิบสี่บวกครับพี่น้อง อ่านี่เป็นงัวที่ว่าโค้งสร้างใหญ่โค้งสร้างยาวพี่น้องอ่ะนี่ตัวที่สองของคอกเพิ่นครับ จุดเด่นพี่น้อง
เชื่องเชื่องครับเชื่องเชื่องแห้งงัวพวกนี้
โบสครบเครื่องครับพี่น้องตัวนี้โบสลึกโบสจัดเด้อพี่น้องเด้อโบสหน้าโบสหลังเด้อพี่น้องอ่าเบิ่ง
บดจัดเลยครับบดลึกบดลึก
นี่ครับสีนี่เม็ดสีนี่บ่ต้องห่วงครับแดงดีครับพี่น้องตัวที่สองครับ อ่าสถานะตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อผสมกาเลตพี่น้อง เค เอฟ หกแปด ไว้ครับพี่น้อง
ประกันทองครับประกันต้นนี้ครับ
นี่ครับผสมสิบหกมีนาครับพี่น้องอ่านี่ มีนาเมษา พฤษภา ได้ สองเดือน
เมียน
อ่าประกันท้องเนาะคุณพี่เนาะ
ครับผมตัวน้องเท่าครับมีเรียบร้อยครับมี
อ๋อตรวจท้องมีคลิปมีคลิปตรวจเนาะคุณพี่เนาะ
ครับ มีคลิปตัวเรียบร้อยครับบ่ต้องห่วงครับรับประกันให้ได้เลยครับ
อ่าพี่น้อง อ่าตำหนิมีบ่คุณพี่ตัวนี้
ตำหนิบ่มีครับ
บ่มีเนาะอ่าพี่น้องเบิ่งพี่น้องความสูงร้อยห้าสิบสี่บวกเครื่องดำครับโบดครบเครื่องครับพี่น้อง อ่านี่เบิ่งพี่น้อง อ่าเดี๋ยวงัวเริ่มนิ่งแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งมุมข้างๆนี่ครับพี่น้องอ่ะนี่พี่น้อง สูงร้อยห้าสิบสี่บวกครับท้องอ่าสองเดือนพอดีครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วคุณพี่
ลูกตัวหนึ่งลูกสองค่าทองครับ
ลูกตัวหนึ่งลูกสองค่าทองเนาะน้ำไตน้ำล่างงามครับพี่น้องตัวนี้ตำหนิบ่มีคือกันเนาะพี่เนาะ
แมน
อ่าพี่น้องตัวที่สองของคอกเพิ่นครับ สูงร้อยห้าสิบสี่บวก
แข้งขาใหญ่ครับลามดึกดีครับ
ผสมอ่ากาเลสพี่น้อง เค เอฟ หกแปด ไว้สิบหกมีนาที่ผ่านมานี่ครับ เอกสารครบครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นประกันทองประกันตำหนิให้เด้อครับพี่น้องผู้ใดแนมหางัว แม่ทองความสูงร้อยห้าสิบสี่บวกครับพี่น้องนี่แดงแดงโบดลึกโบดครบเครื่องครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ตัวที่สองของคอกเพิ่นครับพี่น้องอ่านี่ ให้พี่น้องเลือกชมครับเลือกสรรเอาเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้เป็นตัวที่สองของคอกเพิ่นเด้อครับเพิ่นประกันทองประกันตำหนิให้ทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวจะเอาหลายเลย
อ่านี่ผู้ใดมาก
เออเอาเอาเอา
ชมครับพี่น้องเลือกชมเลือกดูครับพี่น้องอ่ะ
มันเป็นอะไรเป็นสะพานบ่
นี่ครับพี่น้องอ่าเบิ้ง ตัวที่สองของคอกเพิ่นครับอ่าเบิ้งงัวยางโชว์เลยพี่น้องเด้อ นี่ อ่ะยืนสวยๆงามๆครับพี่น้อง อ่าคุณพี่ตัวที่สองนี่ห้องไปหลายปานไหนครับ
เจ็ดสิบสามครับ
อ่าพี่น้องเจ็ดหมื่นกับสามพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
บ่อแรงครับบ่อแรงท่านกับท่านนะครับง่วงงามนี่ครับหายากครับง่วไส้นี่
อ่าพี่น้องนี่ทอง เค เอฟ หกแปดเด้อพี่น้องเด้อ
เชื่องครับจึงเชื่อง
สองเดือนครับใบหลอดครบเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ ทองกาเลสครับพี่น้องสูงร้อยห้าสิบสี่บวกครับ
เชื่องครับเชื่องเชื่องเชื่อง
ตัวนี้เพิ่นผ่านการมีลูกไว้แล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องตัวที่สองน้ำทองครับพี่น้องเจ็ดหมื่นกับสามพันบาทครับแดงแดงบดบดครับพี่น้อง
มากเล่นมากหยอก
อ่ะตัวที่สองผ่านไปครับพี่น้อง
หางหนาขาใหญ่
อ่านี่เดี๋ยวเบิ่งเป็นยางให้เบิ่งครับ อ่านี่เป็นตัวที่สองของคอกเพิ่นเด้อครับพี่น้องมักโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดการติดต่อของพี่ป๋องเพิ่นไว้
ทุกถอนประกันยี่สิบมือนะครับ
ให้อีกเทื่อนึงครับพี่น้อง อ่าพี่น้องสองตัวผ่านไปครับมาเบิ่งตัวที่สามครับ ตัวนี้ใหญ่หนาลึกครับพี่น้อง <coughs> ยางหนาตาสร้างเลยครับพี่น้องตัวนี้อ่าเดี๋ยวเบิ่งรอบๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดากเบิ่งท้ายเด้อพี่น้องเอานี่ ผู้ใดมักของใหญ่ตัวนี้ <coughs> ห้ามพลาดเด้อครับพี่น้อง อ่าตัวที่สามครับพี่น้องนี่ คุณพี่ตัวนี้เป็นยังไงเนาะสถานะ
ตัวนี้ฐานะทองพุทตันครับ
อ่าผสมหุตันไว้เนาะครับเนาะ
เก้าเก้าทับหนึ่งครับ
อ่าพี่น้องใส่หุตันเก้าเก้าทับหนึ่งไว้ครับพี่น้อง สิบแปดพฤศจิกายนหกสี่ครับพี่น้อง
เป็นงวดที่เชื่องแห้งงวดตัวนี้
ปีกาท่านว่ามกรา ได้ได้จักเดือนแล้วพี่นี่
หกเดือนกว่านี่แหละครับ
อ่าหกเดือนกว่าเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่พี่น้องประกันทองเนาะคุณพี่เนาะ
ประกันทองประกันตั้มนี้ทุกอย่างครับตัวนี้เชื่องแห้งครับ
เบิ่งพี่น้อง ใหญ่หนาลึก
ครับตัวที่สองในทองได้ลูกแรกมาได้ได้มาละลูกหนึ่งครับ
แล้วเบิ่ง อ่าพี่น้องนี่เบิ่งน้ำไตน้ำล่างก็งามครับ
มันเชื่องแห้งนะครับงวดตัวนี้โอ้ยเป็นตะเลี่ยงหมดครับ
ใหญ่หนาลึกเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ครับพี่น้องตัวที่สามของคอกเพิ่นครับพี่น้องผสมฮุตตันเก้าเก้าพี่น้อง ได้หกเดือนครับพี่น้อง
ยัง
สถานะประกันตำหนิเนาะคุณพี่เนาะ
ยัง ครับครับประกันเบิดบดลึกๆครับ
ประกันตำหนิประกันทองครับพี่น้องโบนลึกโบนจัดพร้อมพี่น้อง ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้อยาพลาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สามของคอกพี่ป๋องเพิ่นครับพี่น้อง เอกสารครบด้วยครับอุดตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งครับพี่น้อง
เชื่องครับเชื่องแห้ง
อ่านี่ เชื่อง
หนังหนาขาใหญ่
เบิ่งตะนอกพี่น้อง
ยางลูกยางยางเจ้าของไม้เพิ่นเบิ่งแน่คุณเออ จับได้ข้ามได้เมิดครับ
อ่าถือว่าหนาเลี่ยงครับพี่น้องแม่บอกของแท้ครับตัวนี้ ตัวที่สามที่ห้องไปหลายไปไหนพี่
ห้องไว้เก้าสิบเจ็ดครับ
อ่าพี่น้อง เปิดไว้เก้าหมื่นกับเจ็ดพันบาทพี่น้อง
ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ
ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องนี่เป็นงัวที่ว่าใส่ใหญ่ครับพี่น้อง
ถือว่าบ่แรงนะครับ ถือว่าบ่แรงแบะแดงจัดๆนะครับ
ใหญ่หนาลึกเบิ่งพี่น้องความหนาของเพิ่นครับของลำตัวเพิ่น เบิ่งกระดูกกระเดี่ยวเบิ่งแข้งขาครับพี่น้องเบิ่งท้ายตัวที่สามของคอกเพิ่นครับประกันทองประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งกกหางพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น
ครับ
อ่านี่ นี่เป็นตัวที่สามของคอกเพิ่นครับงัวทองอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องถือว่าหนาเลี้ยงครับตัวนี้
บ่หูเลยบ่หูข้อมูลเขาแล้ว
อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับพี่น้องอ่านี่ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิงหรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ตัวนี้นี่สูงเท่าไหร่คุณพี่ความสูง
ร้อยห้าสิบสามบวกครับ
อ่าความสูงร้อยห้าสิบสามบวกเด้อพี่น้องเด้ออ่านี่มีแต่
แต่เป็นงวดที่หนาแห้ง
ใส่ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยครับตัวนี้อ่าเบิ่งท้ายพี่น้องหนาลึกน้ำไตน้ำล่างก็ถือว่าสวยครับพี่น้องหนาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งครับ แม่บอกของแท้ล่ะครับพี่น้องนี่เอานี่เบิ่งแดดมาล่ะพี่น้องแดงครับพี่น้องมาที่นี่อ่านี่โบดครบเครื่องครับพี่น้องเก้าหมื่นกับเจ็ดพันบาทครับพี่น้องอ่ะตัวนี้เป็นตัวที่สามของกอกเพิ่นครับ อ่าเขาขยับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับพี่น้องอ่ะตัวนี้หนาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อตะนอกตั้งๆครับพี่น้อง อ่านี่
เชื่องแห้งครับเชื่องแห้ง
อ่าขยับไปเบิ่งแม่ท้องใส่ใหญ่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ตัวนี้ทองเคฟสามหนึ่งครับ
อ่านี่ เป็นแม่เท่าโบดเด้อพี่น้องเด้อโบดลึกโบดจัดเลยแหละครับตัวนี้ อ่าคุณพี่ขอเอกสารผสมแน่
ครับ
อ่านี่พี่น้อง
เออชื่ออะไร
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้อง <coughs> ใบหลอดครบเด้อครับเด้อ อ่านี่ผสม สิบแปดเดือนสิบหกสี่ครับพี่น้อง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
เจ็ดเดือนกว่า
หนึ่งสอง สาม เจ็ดเดือนกว่านะครับเนาะ อ่า
นมนมมันลงแล้วนมมันเริ่มแล้ว
พี่น้อง
นมมันเริ่มขยับแล้วครับใหญ่แห้ง
เจ็ดเดือนกว่าแหละครับพี่น้องผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ครับใหญ่ส้นใหญ่ครับพี่น้อง
ฮะ
ความสูงเท่าไหร่คุณพี่ตัวนี้
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
ความสูงร้อยห้าสิบห้าบวกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งลำโตเบิ่งน้ำไตน้ำลางถือว่างามครับพี่น้อง
มาข้างหลังตรง
หางก็สวยครับพี่น้องนี่เบิ่งกกหางพี่น้อง โอ้ใหญ่ขนาดพี่น้อง มื้อนี้พาพี่มาน้องมาเบิ่งซีแม่ท้องมื้อนี้ใหญ่ทุกตัวครับพี่น้องประกันใหญ่เลยครับพี่น้อง
นม นมลงเนี่ยแหละนม
นี่ ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเบิ่งเป็นงัวที่ว่าเลือดสูงเลือดดีเลยครับพี่น้องบดครบเครื่องนี่เขาเอิ้นว่าบดจัดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ตัวท้องแล้วเนาะคุณพี่เนาะ
แม่รับประกันเลยครับ
ประกันท้องประกันตำหนิ
ครับ
เพิ่นได้จักลูกแล้วคุณพี่
ลูกสองค่าทองครับ
อ่าเป็นงัวลูกสองน้ำทองเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านการมีลูกแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องโบด นี่แหละครับเท่าโบดพี่น้องผู้ใดแนมหางัวเท่าโบดเอาไปเลี้ยงครับ เพิ่นว่างัวแนวนี้ทรงลูกแดงแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นตัวดีซีครับอ่านี่เบิ่งเพิ่นยืนพี่น้อง ยืนสวยยืนงามพร้อมครับพี่น้องตะนอกตั้งๆเลยครับพี่น้องลำตัวเลิกครับพี่น้อง นี่หน้ากระงามครับ ตัวที่สี่ในห้องเวลาไปใดคุณพี่
ห้องอยู่เจ็ดสิบเก้าครับต่อรองได้
อ่าพี่น้องเจ็ดหมื่นกับเก้าพันบาทพี่น้อง ราคาต่อรองได้อีกครับพี่น้อง
บ่แรงนะครับราคานี่ผมว่าบ่แรงนะบ่สมมันสมราคางัวนะครับมันมันใหญ่แห้งนะครับ
อ่า นี่ครับพี่น้อง ความใหญ่นี่ผมประกันใหญ่ทั้งสี่ตัวนะครับพี่น้องตั้งแต่พามาเบิ่งนี่เบิ่งหลังเป็นแป้นเลยพี่น้อง นี่เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นกับเก้าพันบาทเนาะคุณพี่เนาะ
ครับต่อรองได้ครับพอไปหนาได้ยังไงนอนครับ
อ่ะ ต่อรองได้ครับพี่น้องเบิ่งอู้ ยืนสวยยืนงามครับใหญ่ดีขนาดครับพี่น้อง
งัวบ่ซ้ำนี่เขาก็ยังห้องขามรักแปดนะครับผมบ่ได้ห้องขามนะครับ
นี่ครับพี่น้องเจ็ดหมื่นกับเก้าพันบาทประกันทองประกันตำหนิอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง สูงร้อยห้าสิบห้าบวกครับพี่น้อง ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้พี่น้องใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
นี่ครับได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งตัวที่สองน้ำทองครับ
ตามลูกนอนลุกขึ้นมาเร็ว
เจ้าของเพิ่นประกันทองประกันตำหนิให้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ นี่ครับ
มาลุกมาขึ้นมา
ซื้องัวจากเพิ่นไปสบายใจครับพี่น้อง ได้ทั้งงัวได้ทั้งรุ่นทองเด้อพี่น้องเด้อ นี่อ้าวนี่ครับพี่น้องตัวที่สี่ครับเจ็ดหมื่นกับเก้าพันบาทครับพี่น้อง อามือนี้ก็ถือว่าพาพี่พน้องมาเบิ่งงัวใส่ใหญ่ทองทั้งสี่แม่เด้อพี่น้องเด้อต้องขออภัยพี่น้องนะครับมื้อนี้เสียงอาจจะแหบๆแหน่จักหน่อยความแต่หายไข้ครับพี่น้องอ่านี่มีทั้งหมดสี่แม่ครับพี่น้องใหญ่ๆประกันทองทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ความสูงนี่ร้อยห้าสิบขึ้นทุกตัวครับ นี่ พาพี่พี่น้องมาเบิ่งครับผู้ใดแนมหางัวแม่ทองใส่ใหญ่ใส่ใหญ่หาแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องมาของนี่บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องโอ้ ยืนเจินเทินอยู่นี่แหละครับอ่ะงัวทองผ่านไปครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งงัว
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบเพิ่นว่าอ้าวนี่
ลูกกระเจี๊ยบลูกกระเจี๊ยบ
นี่ครับพี่น้องอ่านี่ตัวนี้เท่าโบดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้จักเดือนแล้วคุณพี่
ว่าแล้ว สิเขาหาเดือนนี่แหละครับสี่เดือนกว่า
อ่างัวหาเดือนเนาะครับเนาะ อ่านี่สูงนี่ประมาณเท่าใดพี่
ร้อยแปด
ร้อยแปดเซนติเมตรพี่น้องอ่านี่โบดครบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อนี่เท่าโบด อ่านี่ถือว่ากระดูกกระเดี่ยวดีครับพี่น้องข้อหลายๆขอบหมูดำหนาสวยพี่น้อง หัวโลนเด้อพี่น้องเด้อความสูงร้อยแปดเซนติเมตรครับพี่น้องน้ำไตน้ำล่างงามครับ
โปรโมชั่นแพ็คคู่นะครับโปรโมชั่นแพ็คคู่
อ่ามีตำหนิบ่ครับตัวนี้
บ่มีพ่อหม่อง
อ่าตัวนี้บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้จะเป็นงามโปด
นี่เอาไปเลี้ยงเอาไป
โอ้ยน่ารักน่ารักแฮง
นี่พี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับพี่น้องคอยพัฒนาไปครับสำหรับคนงบหน่อยตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดพี่
ว่าสิแพ็คคู่แล้วครับ
อ่าเปิดแพ็คกูเลยแม่นบ่ครับ
แมน
อ่านี่อ่าเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวฟังก่อนเด้อตัวนี้นี่เท่าโบดนี่อายุห้าเดือนสูงร้อยแปดเซนติเมตรครับโบดครบเครื่องเด้อบ่มีตำหนิครับพี่น้องนี่เบิ่งกกหางลำโตดีครับอ่าอีกตัวหนึ่งนี่จักเดือนนี่พี่
ตัวนี้อะไรกันล่ะครับหาเดือนนี่แหละครับนี่สี่เดือนกว่านี่นี่ใบเกิดมันมีตัวนี้
ไล่กันเนาะห้าเดือน อ๋อตัวนี้เป็นเป็นลูกหลอดเด้อพี่น้องเด้อ
กระทิงแดงบ่โอ้ยยังอ่ะ
อ่าลูก เอ เค หาสามหาพี่น้องกระทิงแดงครับพี่น้องอ่านี่ กำหนดคลอดยี่สิบสามมกราที่ผ่านมานี่กะ
สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่าเนาะครับเนาะจะเข้าห้าเดือนแล้วพี่น้องอ่านี่
เป็นเครื่อง
สี่เดือนกว่าจะเข้าห้าเดือนแล้วพี่น้องอ่านี่อนาคตแม่บอกลูกเจ้ากระทิงแดงครับพี่น้อง เอส เค หาสามหาครับสูงเท่าใดนี่พี่
ร้อยแปดร้อยเก้านี่แหละครับ
อ่าสูงร้อยแปดร้อยเก้าคือว่าสองตัวนี้ไล่ๆกันเด้อพี่น้องเด้อทั้งความสูงทั้งอายุครับนี่ตัวนี้เป็นสีแดงครับเชื่อง
เชื่องเชื่อง เอ้ยจะมันกินง่ายโพด
นี่ครับผม
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ
นี่ครับจับใบได้พี่น้อง
เปิดบ่แรงหรอกครับเปิดบ่แรงหรอกครับแพ็คคูแพ็คคู
อ่ะคู่ คู่นี้ห้องไว้หลายปานใดพี่
ห้าสิบสามครับ
อ่าห้าหมื่นกับสามพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่ อายุสี่หาเดือนทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ความสูงอยู่ประมาณร้อยแปดเซนติเมตรเด้อครับ นี่ครับคู่นี้เปิดไว้ห้าหมื่นกับสามพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับคู่เบิ่นเท่าโบสนี่หน้าสวยหน้างามเด้อตัวนี้เด้อ อ่านี่พี่น้อง
ตัวนี้เขาทำเขาเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับตัวนี้เฮ็ดเขาแต่ว่าลูกกระทิงแดงตัวนั้นยังว่าได้เฮ็ดเขาเด้อพี่น้องเด้อ
ง่วงยังหน่อยๆไปเฮ็ดก็ได้ครับเอาไปเฮ็ดต่อเลยก็ได้ครับ
อ่า นี่ครับผมเฮ็ดท่านครับพี่น้องเจ็ดแปดเดือนกันยังเฮ็ดได้อยู่ครับนี่อ่ะพี่น้องเนี่ยให้เบิ่งหน่วยการเพิ่นเนี่ยจักหน่อยนี่
แมน
หน้าสวยครับยืนก็งามครับพี่น้องอ่ะคู่นี้ห้าหมื่นกับสามพันบาทเด้อพี่น้องเด้อราคาต่อรองได้ครับพี่น้อง อ่ะคุณพี่ขอรายละเอียดการติดต่อไปเด้อ
ครับศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งนาะครับเนาะ
สองสองสี่
สองสองสี่
เจ็ดห้าหกสาม
เจ็ดห้าหกสามนาะครับเนาะ
ครับก็ห่างหายกันไปรุ่นจะได้ก็
ครับผม
ขอ ฝากฝังคือเก่าด้วยครับเด้อพี่น้องขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะพี่น้อง พามาเบิงจูใจครับพี่น้องมื้อนี้ แม่ท้องใส่ใหญ่ซี่แม่ครับพี่น้องนี่ครับท้องทุกโตประกันท้องทุกโตเด้อครับเด้อรวมไปถึงงัวลูกกระเจี๊ยบใส่น้อยสี่หาเดือนครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นเปิดแพ็คคู่ไปหาหมื่นกับสามพันบาทเด้อพี่น้องบุญคู่เพิ่นครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าจูใจกันพอสมควรครับต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับมื้อนี้เสียงอาจจะบ่ทันดีครับพี่น้องเพราะว่าผมบ่สบายผมได้หายไข้มาพี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ผู้ใดมักเขามาเบิ่งได้ที่บ้านโพนทองตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษหรือว่าจะโทรมาหาเพิ่นก่อนได้ครับพี่น้องตามเบอร์โทร บนหน้าจอของ YouTube ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ